นึกว่าจะโดนแบบเข้ามาปุ๊บแล้วแม่งลืมเปิดไมค์แล้วพูด
เฮ้ย คุณนั่นแหละ
ไป30 นาทีแล้ว
ถ้าคุณอยากสนับสนุนช่องเรา ก็สามารถโดเนททางเบอร์นี้ได้เลยนะครับ โอเคขอบคุณครับ
มาเลย ขาอยู่หน้าหิน โอ้ โอ้ ไม่ขาอยู่หน้าหินเฮ้ย เอาเฮ้ย เอาจริงดิขาอยู่หน้าหินเลย เฮ้ย1 นาทีแล้วนะ ไปมาโหลดไว้แล้วกัน โอ้ค่อยค่อยเรียนหาย กำลังเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์อีกครั้ง เอ้าโอ้กระตุกมาก โอ้เสียงเกมดังมากเข้ามาใช้เกียร์2 นาทีไอ้ห่า โอ้โห ปิงด้วย นี่สินะเดี๋ยว20 เมก ตรงนี้แหละ ชดเชย600 thank you ครับพี่ ผมมี180 โล <laughs> เฮ้ยเราเอ้ยเดี๋ยวขออ่านอาวุธหน่อยใช่ ไม่รู้ดิเดี๋ยวนี้ว่า มันมีอ่านให้แบบอ่าน C ไหม คือระหว่างผมจะกดอาวุธก่อน กับกดตัว มันจะเอาไงดีวะเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่า C ของ Nahida คืออะไรผมไม่ได้ดู spoil อะไรหาอะไรไปเลย เรากดอาวุธก่อนไหม เรากดอาวุธก่อนอาวุธรอบแรกวันนี้ เรามีโอกาสการันตีอาวุธนะ ถ้าโชคดีจริงๆ ไปเลยดิโอ้เล่นเนอะเฮ้ยเราสามารถเข้าไปเช็คได้นี่ โอ้ลูกบาศก์ใหม่เดี๋ยวขอลองดูเดี๋ยวดิว่าอยู่ตรงไหน เชี่ย อยู่ตรงนี้อ่ะแล้วทางเข้ามาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> แย่ละ ไว้ทีหลังแล้วกันนะพวกนะ โอเคเราขอไปลองเล่นโอ้ปิง ไม่เคยปิงขนาดนี้มาก่อน เปิด C2 ดีเดี๋ยวขออ่าน C ไปหนึ่งนะ กลุ่มดาว เมื่อใช้จำนวนชนิดธาตุของตัวละครที่อยู่ในทีมตัวละครธาตุไฟฟ้าและธาตุน้ำหนึ่งตัว ไม่ใช้ งงอ่ะ ศัตรู เอาไปใต้สายติดธาตุใช่ไหมติดไอ skill E เมื่อหากมียางงอกเงยไฮเปอร์ลูปและเบ่งบานสามารถติดคลิกได้โดยถูกกำหนดให้มีอัตราคลิก 20% และมีความคลิก 100% หลังจากได้ผลกระทบธาตุปฏิกิริยาปลุกเร้าบีบอัดและแพร่กระจายพลังป้องกันจะลดลง ยางงอกเงยก็ต้องมีธาตุน้ำปัญหาคือไม่ได้ในนี้ไม่ได้เปิดในโลไหม ในจำนวนศัตรูที่ได้รับผลกระทบจาก ชำนาญธาตุของที่ดักเพิ่มขึ้น มันน่าเปิดถึง C6 นะแต่เราไม่มีเพชรเยอะขนาดนั้นไง ยังไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างอาวุธ อันไหนจะดีกว่ากัน อาวุธ ต้องเล่นดูก่อน
え、
ปิงปิงเฮ้ย
めまいが。
โอ้โห ไอ้ปิงปิงปิงสัตว์เลย
や、せ。
เดี๋ยวขอลองเล่นแบบตัวเดียวๆหน่อย ตีปกติโอเคใช้ได้
みんなを守るからね。熱々でしょ。
เฮ้ยเฮ้ยตัดเดี๋ยวขอดูท่าชาร์จตีใหม่ดิ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันผนึกสลาย ไอ้ มันมีระเบิดรอบสองระเบิดรอบสองแรงอยู่นะ และ
ふふ。
早く投降しなさい。
โอ้ทำปฏิกิริยาปุ๊บแล้วแบบ มีการระเบิดเป็นจังหวะอ๋อ
手をつなぎましょう。
แต่ระเบิดแรงนะระเบิดแรงระเบิดแรง
知識は
อันตียังไม่รู้เลยว่ามันทำหาอะไรโอ้โห
あなたにも。師匠の技を食らいなさい。
เอ้าคือหลังการกดอันตีปุ๊บแล้วแบบเราเดินมันจะมีอันนี้เลยเหรอ
ふふ。
จะมีแบบไอ้ดูดิ มีไอ้สัญลักษณ์ตรงเท้าอ่ะกูรู้ละทำไมมันกระตุกไอ้เหี้ยเพราะเหี้ยนี่เอง
全部丸見えね。
เข้าใจเลยว่าทำไมกระตุก ผมนี่เข้าใจเลย เปิดอาวุธแหละคิดอะไรมากว่าเปิดอาวุธอ่ะมึงอยากได้อะไรก็เปิดอันนั้นแหละ ไป ที่แรกที่เราจะไปนั่นก็คือ สลับเปิดไหมเปิดตัวละครสลับอาวุธ ใช้ได้ความคิดเจ๋งพี่ชายคิดไม่ได้ว่าจัดยังไง โอเค10โลแรกฮะ เปิดอาวุธก่อนแล้วก็เปิดตัวละครตาม ชึบ ฟึบม่วงมาเชลเลยพี่ เอามาทำไมเนี่ย แลบ คึบ10โลแรกฮะ ดูว่าจะทองเลย อ๋อเรเซอร์ผมยังปลดดาวไม่หมดนะเนี่ย โอเค เปิด20โลเนาะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนที่ ฮึบ ทองไม่ทอง โอ้โหมาทั้งสองเลยอ้าว เฮ้ย ไป โอเคเราเปลี่ยนที่กันดีกว่าไปไปไป กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบ วู้ขึ้นได้ละเราพร้อมได้ achievement โอ้ไม่ทองอีกแล้วโอ๊ต ฮึบโอ้ เบนเน็ต เต็มที่เลยพี่ โอ้ไม่ทอง เค็มปีไปอาวุธต่ออาวุธนี้น่าจะถึงแล้วแหละการันตีแล้วใช่ป่าวะ ทองโอ้ไม่ทอง เปิดแค่อาวุธอะอาวุธได้ปุ๊บคือ กูไม่แคร์ โอ้โห โอ้โหเราได้คือมากกว่า20โลแล้วเลยเนี่ย โอเครับ ขึ้นเลเวล1 <laughs> ได้เอามาใส่เลยนะช่างมันเถอะ เปิดมา10โลฮะการันตีแล้วอาวุธอ่ะ เอ้ายังไม่การันตีอีกเหรอ ลึกซาช ลึกเลยแบบนี้ลึกเลยจาก180เหลือ90โล ทุเรศ มา เอ้าอีกเอ้ยมึงอะไรเนี่ยโอ้โหแม่งมา2ตัวเลย <laughs> ลึกจริง อ่ะ โอ้โห เอ้ยอ๋อแม่งเอาซะแบบ เอาพี่เลเซอร์กูซะแบบ สีเต็มละ <laughs> ไป เอาบูดขอเถอะนะ ขอเลย โผล่มาม่วง ขอเถอะ ผมไม่เอาหอกเจดนะโอ้โหแม่งมาเป็นหอกที่เสียวซ่านเลย โอ้โหยิงนึกว่าธนู โอ้ มาทำไมอ่ะ เอ้า อยากได้อาวุธนั้นน่ะ ไม่ได้อยากได้อันนี้ โอ้ก็ได้ใช้อาวุธสี่อาวุธคากุระเวเลตี้ให้น้องก็ได้วะ เศร้าใจ เอ้ยอย่านะ อย่าเบนเน็ตเอาพี่มาอีกแล้วเดี๋ยวเบนเน็ตพี่ ฮึบ การันตีแล้ว ลึกมาก80โลเลยเนี่ย ทองขอ2ตัว <laughs> นะโมนะโมนะโมไทยอะ แม่งโผล่มาไม่ต้องลุ้นเลยโผล่มาเป็นโดมเบลเลอร์เลยพี่ ไม่มีแถมปะ มีแถมไหม โอ้โหแถมธนูมา โอ้ แบบนี้ไม่ได้แล้วพี่40โล แบบนี้ไม่ได้ละ C1 อย่างน้อยต้อง C1 15 โล โอ้ ปวดใจจริงๆเต็มปีเลย โอ้โห โอ้ได้ธนูมาให้ตัวไหนเนี่ย ให้เยรานเลย นี่หลานแสนนี่แล้วเดี๋ยวดูอาวุธดิอาวุธได้เพิ่มพลังโจมตีขึ้น 20% เลยสามารถ ความเสียหายของการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น โอ้ ไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> ลึกมากลึกจริงๆ นี่180โลนะ ถ้าแบบ บางทีน้องก็ใจร้ายเกินนะ โอ้โห ให้ลวงสลึกเลย โอ้ยโอเคโอเคอย่างน้อยก็ได้แล้วให้อภัยให้อภัย โอ้สาเก็บมา เกลือซอส ครับขึ้นก่อน180เลย
頭が良くなったわ。
เป็นดวง อย่างน้อยต้อง C1 ไม่ได้อาวุธละ เอ๊ะหรือว่าจะสุ่มอาวุธดิ ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ฟันปลาเหมือนเดิม วิธีการทำให้ตัวเองได้ยากขึ้นนั่นคือการสลับสุ่ม โอ้ม่วงไปแล้วโอ้โห <laughs> เลเซอร์2ตัว โอ้ชีต ไป ขอไหมขอได้ไหมสีทองเลยอาวุธอ่ะ โอ้โห นี่ปลอบใจใช่ไหมเนี่ยให้อันนี้มา โอเค โอเค น้ำตาจะไหล ไม่เปลี่ยนที่ละเปลี่ยนที่ไม่ได้ช่วยอะไร นี่คือให้ปลอบใจใช่ไหม แบบไม่ต้องแย่งแบบไม่ต้องแย่งยาเอเอาคาราเวลิตี้เอาอันนี้ไปแทน ปลอบใจชัดๆทีนึง ม่วง อันนี้เอามาทำไมอ่ะ จะลกคางอยู่แล้วเนี่ยบางทีมันก็เผลอไปอัพ โอ้โหหมดแล้วหมดสิ้นความหวังและความเมตตาของพระผู้เป็นเจ้า อย่างน้อย ได้อีก3โล ได้อีกโอ้ ชีดพระเจ้ากูมากระทืบหน้ามึง เราก็ไม่ให้อันนี้มาปลอบใจอีกอันนึง ขำตาอะไรเวน เบนเน็ต โอ้โบชีต ห่าเก็บมาตั้งเยอะ ได้อาวุธแต่ละอัน
自分の目で見てこそ世界。
เค็ม เค็มเลย นี่สิทางเข้า มาถูกทางปะเนี่ย มาดูทางใช่ไหมเออใช่ถูกทางแล้วโอเค สาครับมาใช้ที่นี่โดยเฉพาะเลยนะเนี่ยดูปกติไม่เคยเอามาใช้
難攻不落。
律令直。
โอ้
有限なる来呪言律令直。
แม่ง
岩山八九。
เฮ้ย
天道万象。
เอาตีไงอะ
剣女盤石。
สายฟ้า
逃げ道はありません。呪言律令直。裁きの雷。
เฮ้ยปิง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 
岩山八九。
ที่ดาบแม่งบางๆ
えたやさかたせはい。
อือหือ เข้ม เข้มไป
考えがひ
ออกไป เนี่ย พออยู่มั้ง เฮ้ย ขอระบายได้ไหม ขอระบายน่าจะแฝงเราเกลือเกินไปอ่ะ
難攻不落。
เป็นที่ระบายหน่อย ละล้างบริสุทธิ์ คุย ก็คือพูดจริงนะยังอัพไม่ตัด คือมันอัพไปเราไม่ได้เล่นไงเราเล่นอะไร โจมตีพื้นฐาน My power ครับ อัพ skill E นำ E เตรียมพร้อมเยอะมาก ตีบอกยังไงตอนท้ายก็ผมน่าจะลงมงแหละ
ไหนเนี่ย ตีบอสอีกหลายตัวอยู่ โอเคโอเคเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเรามาเจอกันอีกทีแล้วกันนะ
<coughs> กระตุกโอเค โอเคฮะหลังจากที่ผมไป
手をつなぎましょう。
ไอ ฟาร์มมาก็ตอนนี้น้อง Nahida เราก็เลเวล90แล้วนะฮะ แล้วก็รวมถึง คอชนันธาตุใช่ อัตราคีความเลยคีประมาณนี้ ผมใช้ไอ้สมุดนี้นะถ้าแบบชำนาญธาตุสูงๆอะ สมุด4ดาวฮะผมยังไม่ได้สมุด5ดาวเนาะ ถามว่าสมุดสองอันนี้อันไหนดีกว่ากันผมรู้สึกว่าด้านบนนี่ดีกว่านะแต่คือข้อเสียคือเราต้องสุ่ม buff ไง ใช่ต้องสุ่ม buff คือบางทีมันสุ่มไปโดน buff ที่เราไม่ต้องการอ่ะ ผมเลยใช้อันนี้แทนเพราะว่าผมต้องการชำนาญธาตุอยู่ อย่าไปดูเรื่องอัตราคีกับความไรคีฮะมันทำต่อยากฮะ artifact มันไม่ค่อยดีนะ ดูนี่ดิ artifact ไม่มีชำนาญธาตุฮะเดี๋ยวต้องหาอะไรมาเปลี่ยนมาเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันฮะชำนาญธาตุสูงแต่ไม่มีความไรคี อัตราคีไม่ลงแต่พลังป้องกัน อันนี้ก็แย่เหมือนกันแหละ ฮะเดี๋ยวค่อยหาอะไรมาเปลี่ยนมาเนี่ย ผมเปลี่ยนเป็นโบนัสไม้แล้วก็ดู โบนัสไม้เพิ่งเอาไปอ่ะ คอร์คี37พูดจริงนะไอ้ฟาร์มทุกอย่างหลังไม้สุ่มอะไรทุกอย่างหลังไม้มันรู้สึกแบบว่าอะไรนะ มันโชคดีกว่า นี่ฮะนี่ก็ หมวกอัตราคีฮะเป็นหมวกกระดีเตอร์เนาะ คอร์คี20คอชำนาญธาตุ70ฮะ เลยทำชำนาญธาตุได้647นะ แล้วก็พรสวรรค์อัพ466นะเพราะว่าผมอัพต่อไม่ได้เนื่องจากผมต้องไปตีบอส อะไรวะ ซังคิโน คามิ โซนอะไรสักอย่างแหละเป็นบอสสกาลามุด ผมยังไม่ได้เล่นในเรื่องไงก็เลยตียังไม่ได้ฮะ ก็ประมาณนี้ทีมที่ผมจัดจะเป็นทีมสองไฟฟ้า มีไรเดนโชกุนกับมิโกะแล้วก็ เสาไฟฟ้า1 หินแล้วก็1 ไม้ฮะมีจงลี่นี่ขายไม่ได้ฮะ
花と酒を手に
ก็เปลี่ยน artifact ให้สลับกันไปสลับกันมา
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが。
ในตอนนี้ก็ยาเอะประมาณนี้ แล้ว มอสเป็นตัวธาตุสายฟ้าไม่ใช่สายฟ้าก็เยลไฟ เดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่า คือผมยังไม่รู้นะว่าการ combo ของตัวนี้คืออะไร ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย เดี๋ยวค่อยไปลองเล่นอะไรหลายๆอย่างอีกทีนึง
知識をあななたにも痛くしちゃう。
律令呪言。
เฮ้ยแรงนะ เอ้ยแรงแรงแรงเฮ้ยยาเอบิโกะแรงมากเอ้ย เฮ้ยต้องมีโล่ต้องมีโล่ต้องมีโล่อุ้ยแรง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  ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ทีม auto
覚えたわ。
bot
律令呪言
ปล่อย bot ไว้เลยมานะ
有限なる来律令直。
แรงอยู่ใช้ได้ใช้ได้
はびこりなさい。
โอเคโอเคถือว่าประมาณนี้ฮะ เล่นกับยาเอมิโกะ ใช้ได้ฮะ แต่ข้างหน้าคุณต้องเปลี่ยนไอ ต้องเปลี่ยนเซตไอ artifact ให้จงลี่แล้วล่ะ จงลี่ จงลี่เป็นสายในสาย DPS ถือว่าแรงนะเล่นได้เล่นได้เลยเล่นได้เลย ถ้าแบบสายฟ้าผ่าไม่ทันแต่ skill E ของ น้องก็แรงนะ skill E แรงก็ประมาณ ถ้ายาเอมิโกะมีไออะไรนะโลจงลี่ก็ประมาณ 27,000 27,000 20,000 25,000วันนี้22,000ถ้าไม่มีโลจงหลีก็ต่ำลงมา22,000 27,000ถึง25,000วันนี้ แต่เป็นของน้อง skill E ของน้อง Nahida ก็ถ้าติดก็ถือว่าแรงนะ20,000 22,000โดยที่พรสวรรค์อัพแค่6ฮะ พอสามารถอัพขึ้นไปมากกว่านี้ได้อีก ใช่ เดี๋ยวเราต้องไปเล่น quest ของสการบุตไง ต้องไปเล่น quest ในเรื่องหลักเดี๋ยว รออัปเดตแล้วกันนะ รออัปเดตเนาะ ไปเดี๋ยวมาทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็ขอไปฟาร์ม ไปเล่น quest ในเรื่องหลักก่อนแล้วมาฟาร์มเอาของอัพให้ น้องเขา เดี๋ยวรอสัก 2-3 วันเดี๋ยวลง artifact เดี๋ยวมาดูกันอีกทีเนาะ